ส่วนค่ำคืนนี้จะมีจอมยุทธท่านใดมาวาดลวดลายให้เราได้เร้าใจกันบ้างไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
จักรู
กระบี่มือหนึ่งคืนนี้ ล้างรถหรูแบบ Delivery กับเทคนิคการขัด ถู จนเจ้าของรถเหล่านี้ไว้วางใจสุดๆ
เฮ้ยปอเปียะตัวเฮียหงุดหงิดมากเลยอ่ะคือตัวเฮียวันนี้นะขับรถมานะแล้วไม่รู้พวกสัตว์ปีกมันมาโกรธแค้นอะไรตัวเฮียจอดไว้หลังโรงเตี๊ยมแป๊บเดียวนะทั้งอีกานกพิราบนกกระจอกนะมันมาขี้ใส่รถตัวเฮียหมดเลยอ่ะตัวเฮียว่าแล้วปอเปียะช่วยเอารถไปล้างหน่อยได้ไหมอ่ะ
ค่ะ โอ้โห อ๋อ ไม่ค่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมใจร้ายอย่างนี้อ่ะมันต้องช่วยเหลือกันดิศิษย์พี่ศิษย์น้องอ่ะ
ที่บอกว่าไม่เนี่ยนะคะคือจะไม่เอารถตัวเฮียไปล้างให้แต่จะให้เขามาล้างให้แบบ Delivery เขามาแบบจัดเต็มเลยอุปกรณ์ล้างรถทั้งเช็ดเคลือบสีดูดฝุ่นเอาเป็นว่ามาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆคันหนึ่ง
เดี๋ยว ล้างรถเนี่ยนะอุปกรณ์ทั้งหมดมามอเตอร์ไซค์คันเล็กๆคันเดียวเฮ้ยแล้วมันจะล้างดีถ้าตอนเราไปอู่ไปตาม
ถูก
car wash car care อย่างนี้เหรอ
โอ้โหเรื่องความสะอาดคุณภาพนี่หายห่วงเลยเพราะว่าเขานะคะเคยล้างให้กับรถหรูๆมูลค่าคันเป็น10 กว่าล้านถ้าไม่เชื่อไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน
ฮัลโหล Novel Car Wash นะครับ รบกวนครับ ล้างรถที่ The Voice A แบกหัวหมากหน่อยครับ โอเคฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ เขาเรียกใช้บริการล้างรถแบบจัดให้ถึงที่ พูดกันง่ายๆนะครับ ก็ส่งให้ถึงบ้านเหมือนสั่งพิซซ่ากันเลยทีเดียวครับ ที่สุดแห่งบริการสำหรับคนรักรถ แต่ไม่สะดวกเอารถไปล้างข้างนอก กับสุดยอดไอเดีย ที่คิดค้นและพัฒนาโดยเขาคนนี้แหละครับ แบงค์ล้างรถ Delivery น้องแบงค์ชลลิตดีมี เจ้าของกิจการ Novel Car Wash ที่มีอายุน้อยเพียง 25 ปีเท่านั้น แต่สามารถบุกเบิกธุรกิจงานบริการสุดแนว ที่เจ้าตัวทุ่มเททั้งร่างกาย จิตใจ และมันสมอง คิดค้นนวัตกรรมมอเตอร์ไซค์ล้างรถสุดแจ๋ว ที่ใช้งานได้จริง สะดวกและไปล้างกันได้ทุกที่ ทุกตรอกซอกซอย ไม่ว่าจะล้างหน้าบ้าน หรือที่จอดรถบนอาคาร ก็ไปล้างให้ได้ถึงที่ แม่ดูสิครับ ทั้งรถเล็ก รถใหญ่ หรือจะเป็นรถแบบไหน ก็ล้างได้หมด ทีมงานล้างรถมีพร้อมบริการกว่า 4 คน โทรสั่งพร้อมส่งจัดบริการด้วยมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละครับ
คือตั้งแต่สมัยเรียนนะครับชอบทำธุรกิจอยู่แล้วสมัยเรียนมหาลัยตั้งแต่ปีหนึ่งก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่งออกปลาสวยงาม นะครับ แล้วก็จนเรียนจบมาก็ยังทำอยู่นะครับ แล้วก็ ใช้กิจวัตรประจำวัน ที่ผมเป็นอยู่นี่แหละคือต้องออกไปล้างรถบ่อยหน่อยอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ก็เริ่ม ทำไปเรื่อยเฮ้ยมันชักขี้เกียจออกไปข้างนอก ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้ามีล้างถึงที่ก็ดีนะ
แม้จะเป็นเพียงมอเตอร์ไซค์แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบตัดสิน car wash ขนาดพกพาคันนี้นะครับ เพราะเห็นคันเล็กๆแบบนี้ แต่จัดเต็มด้วยอุปกรณ์การล้างรถ และขอบอกเลยนะครับว่า อุปกรณ์ทุกชิ้นมีคุณภาพระดับ car wash พรีเมียมทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดน้ำแรงดันสูง น้ำยาขัดเคลือบเช็ดเกรด A หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ดูดฝุ่น ก็มีไว้ให้บริการทุกรูปแบบตามความต้องการของลูกค้า เอ๊ะ ว่าแต่น้องแบงค์ครับ ของน่ะมีครบ แล้วน้ำล่ะครับ จะเอามาจากที่ไหนกัน
นะครับก็ตรงนี้จะเป็นตัวไฟเบอร์เก็บน้ำนะครับในนี้จะบรรจุอยู่ประมาณ50 กว่าลิตรนะครับ ออกไปทำงานหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้ประมาณ 2-4 คัน เครื่องอัดฉีดนะครับ เครื่อง ระบบไฟ นะครับ หรือว่าเครื่องดูดฝุ่น เครื่องเป่าลมอยู่ในนี้หมดเลย
โอ้โห อัจฉริยะจริงๆเลยนะครับเนี่ย ทั้งระบบไฟและระบบน้ำแบบเคลื่อนที่ ถูกติดตั้งมาพร้อมรถคันนี้อย่างแยบยล เห็นอุปกรณ์ขนาดนี้ถ้ายังนึกภาพไม่ออกว่าล้างแบบ Delivery จะเป็นยังไง งั้นไปชมภาพกันเลยดีกว่าครับ สำหรับรถคันแรกที่มาให้บริการก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ รถสปอร์ตสุดหรู เจ้าของก็คือลูกค้าขาประจำที่ติดใจฝีมือและการบริการแบบ Delivery ล้างให้ถึงที่ของน้องแบงค์ครับ สำหรับคันนี้เจ้าของต้องการใช้รถด่วนจี น้องแบงค์ก็จัดพนักงานมาช่วยกันล้างให้ถึง2คน ก่อนอื่นขอต่อระบบน้ำเข้ากับเครื่องอัดฉีด และต่อระบบไฟต่างๆให้เรียบร้อย เมื่อพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย โอ้โห น้ำแรงใช้เล่นเลยนะครับเนี่ย เปียกโชกไปทั้งคัน เสร็จแล้วก็ถูตรงโน้น ขัดตรงนี้ สแครชตรงนั้นจนทั่วคันครับ แล้วต่อกันที่การดูดฝุ่นทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมทุกหลืบโอ้โห ดูสิครับ ขนาดมากันแค่2คนเท่านั้น ก็ทำได้ทุกอย่าง ทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึง 40 นาที ถ้าเป็นคาร์วอชทั่วไป คงต้องใช้คนไม่ต่ำกว่า 4-5 คนเลยทีเดียว บริการไม่แพ้คาแคร์ชั้นนำระดับประเทศเลยจริงๆ
ชอบตรงที่เขามาดูแลให้เราถึงที่แล้วก็เวลาเราอยู่บ้านเงี้ย เราบอกจุดไหนอะไรเงี้ยให้เขาทำก็ได้ได้ตามที่ใจเราต้องการนะฮะ
คราวนี้เรามาชมนวัตกรรมการล้างแบบไม่ใช้น้ำสักหยด หรือที่เรียกกันว่าล้างแห้ง ซึ่งน้องแบงค์แกการันตีว่าสะอาดชัวร์ๆแม้รถที่จะล้างมีสภาพเลอะสุดๆฝุ่นเครอะไปทั้งคันแบบนี้โอ้โหนี่ไปลุยที่ไหนมาล่ะครับเนี่ย การล้างวิธีนี้จะใช้แค่น้ำยาสเปรย์ และผ้าในการเช็ดทำความสะอาด แต่ความพิเศษและสุดยอด ก็อยู่ตรงที่น้ำยาเช็ดรถนี่แหละครับ เพราะเป็นสูตรลับเฉพาะที่น้องแบงค์เขาคิดค้นขึ้นมาเองส่วนตัว
ถามว่าทำไมมันคิดได้ใช่ไหมครับวันนั้นน้ำหมด แล้วลูกค้าเนี่ยอยากให้ล้างเพิ่ม นั่นแหละแค่นั้นแหละ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมองอุปกรณ์คือการทำนอกสถานที่เนี่ย สิ่งที่มันยากคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะเพราะมันมีหมดแค่นั้น มีแค่นั้นมีจำกัดของแบบว่าถ้าลืมปุ๊บเราต้องมีการ adapt ปรับเปลี่ยนใช้อะไรตลอดเวลานี่คือจุดที่แบบว่าคิดได้ที่สอง
คุณภาพจะเป็นอย่างไร จะสะอาดแค่ไหน งั้นลองชมกันไปเรื่อยๆครับ แม่ ฉีดฉีดเช็ดเช็ดถูถู scratch scratch ถึงจะดูง่าย แต่ก็เก็บรายละเอียดทุกเม็ด ทั้งซอกเล็กซอกน้อย หลืบนั้นหลืบนู้น ภายนอกและภายในก็เช็ดได้หมด จะล้อแม็ก หรือแม้แต่ขอบยาง ก็ขัดให้ทุกส่วนสะอาดเรียบร้อย แต่ยังไม่พอ ขอเคลือบกันอีกสักหน่อย โอ้โห แทบจะจำไม่ได้เลยนะครับว่า นี่มันคือรถคันเดียวกันจริงหรือนี่ ขนาดไม่ใช้น้ำก็ยังสะอาดหมดจดเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับ เชื่อหรือยังล่ะครับว่าน้องแบงค์คนนี้ ไม่ได้มีดีแค่ Delivery แต่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยฝีมือ จนได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของรถสุดหรูมากมาย รวมไปถึงรถซุปเปอร์คาร์มาดขรึม ขวัญใจเจมส์บอนด์จากเมืองผู้ดีคันนี้ครับ ที่มีอยู่เพียงไม่กี่คันในประเทศไทย โอ้โห รถหรูราคากว่า 20 ล้านแบบนี้ ถ้าไม่เจ๋งจริง อย่าว่าแต่ล้างเลยครับ แค่ไปสัมผัสหรือเฉียดเข้าไปใกล้ๆ เจ้าของรถเขาก็ยังไม่ยอมเลย แต่คุณผู้ชมดูสิครับ ทีมงานของน้องแบงค์กลับได้รับความไว้วางใจ ให้มาล้าง มาขัด มาถูกันอย่างใกล้ชิด แถมยังทำได้เนียนเนียบ และพิถีพิถันแบบสุดๆ เห็นแบบนี้ต้องยอมรับแล้วครับว่า Novel Car Wash ของน้องแบงค์เขาแน่นอนจริงๆ และเป็นสุดยอดความภาคภูมิใจของคนรุ่นใหม่
ความภูมิใจเหรอครับ ผมว่าความภูมิใจเรื่องล้างก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดคือการเอาชนะใจตัวเองมากกว่าเพราะผมไม่ได้ทำธุรกิจด้วยความราบรื่นที่บ้านเนี่ยตอนแรกไม่เห็นด้วยสุดๆนะครับผมจำได้เลยแม่ร้องไห้เลยแต่อย่างที่บอกว่าผมมีปลายทางชัดเจนไงแล้วผมรู้ว่าผมต้องรักษาระดับจิตใจยังไง คนที่จะทำธุรกิจเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากๆครับเรื่องการบริหารจิตใจการรักษาระดับความตั้งใจเมื่อตอนที่เราท้อเนี่ย
กระบี่มือหนึ่งขอยกย่องสุดยอดไอเดีย และความมุ่งมั่นกล้าหาญที่จะลงมือทำในสิ่งที่แปลกใหม่ของชายหนุ่มคนนี้ ชนลลิตดีมีเจ้าของฉายา แบงค์ล้างรถเดลิเวอรี่
ใช
โอ้สุดย่อดนะครับนึกไม่ถึงเลยนะมอเตอร์ไซคันเล็กนิดเดียวเนี่ยนะทั้งเก็บอุปกรณ์นะและที่ชอบมากๆเนี่ยนะครับคือบรรทุกน้ำเนี่ยได้ถึง50 ลิตรอะทำได้ไงอะ
เห็นไหมล่ะว่าเขาอะล้างได้ทุกที่สุดยอดตรงนี้อีกอย่างหนึ่งค่ะขนาดล้างแบบไม่ใช้น้ำเนี่ยยังเงาวับใสวิงได้ขนาดนี้
และต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะมีอุปกรณ์ครบครันนะครับหรือว่าจะมีบริการ Delivery ตามบ้านนะครับแต่ถ้าล้างออกมาไม่สะอาดเนี่ยนะครับยังไงก็ไม่ได้ออกกระบี่มือหนึ่งแน่นอนครับ
ไอเดียเจ๋งฝีมือเยี่ยมขนาดนี้พวกเราต้องขอบอกว่า
สุดยอด
สุดยอด